นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง ท่านคณะกรรมการ และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน เย็นอะไรไม่เท่าร่มเงาวัด เย็นมนัสร่มรื่นชื่นหรรษา เย็นละอองพระธรรมองค์สัมมา เย็นพฤกษายังไม่เท่าร่มเงาธรรม ธรรมะคือบ่อเกิดแห่งคุณงามความดีทำให้โลกร่มเย็น ดับทุกข์เข็ญคือความเร่าร้อน ทางร่างกายและภายในจิตใจ ธรรมดาได้แก่สภาพของสรรพสิ่งที่ต้องเข้าใจให้ลึกซึ้ง ปลงให้เป็นเย็นให้ได้ ธรรมเนียมเป็นจริยวัตรที่มนุษย์พึงปฏิบัติต่อกันด้วยน้ำใสใจจริง บางคนไม่ใช่ญาติ แต่ไม่เคยขาดน้ำใจให้ บางคนเป็นญาติที่ชิดใกล้ แต่น้ำใจกลับไม่เคยมี บางคนพูดจาดูดี แต่หลีกหนีในยามทุกข์ยาก บางคนพูดจาแบบขวานผ่าซาก แต่ไม่เคยคิดจากยามลำเค็ญ ในมุมมองของพระพุทธศาสนา ชีวิตมีจุดมุ่งหมายก็เพื่อการพัฒนาตน การเรียนรู้เป็นส่วนหนึ่งของการฝึกฝน เพื่อทำให้ศักยภาพได้ปรากฏออกมา ศักยภาพนี้เมื่อได้รับการพัฒนาแล้ว ย่อมเป็นการกระทำเพื่อประโยชน์ของตนและท่าน การพัฒนาตนจะเกิดขึ้นได้ ต้องอาศัยหลักการสามหัว คือ หนึ่ง หัวคิด สอง หัวจิตหัวใจ สาม หัวเรี่ยวหัวแรง ประการที่หนึ่ง หัวคิด หมายถึงภาวิตปัญญา การฝึกฝนอบรมบ่มเพาะสติปัญญา ให้มีความรู้ความสามารถ และคุณธรรม ย่อมจะเป็นแสงสว่างที่จะนำมนุษย์ไปสู่ความสำเร็จในชีวิต ประการที่สอง หัวจิตหัวใจ กล่าวคือ ภาวิตจิต จิตใจที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตา ปรารถนาดีต่อเพื่อนมนุษย์ มีความกรุณาที่จะช่วยเหลือผู้อื่น ด้วยจิตใจที่เป็นกลาง ปราศจากอคติ ไม่เลือกที่รักมักที่ชัง ประการที่สาม หัวเรี่ยวหัวแรง ได้แก่ การภาวนา ลงมือปฏิบัติฝึกฝน อบรมพัฒนาตนเอง บำเพ็ญปรมัตถบารมีให้เต็มรอบ โดยจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ การบำเพ็ญประโยชน์ต่อผู้อื่น มิใช่เพื่อให้ตนเองนั้นสูงกว่า แต่เพื่อความเป็นมนุษย์ที่เสมอกัน มีสวัสดิการที่ดี มีโอกาสถึงพร้อม จึงนับว่าเป็นการพัฒนาอย่างยั่งยืน เราพบเห็นรูปปั้นพระโพธิสัตว์กระจายอยู่หลายแห่งทั่วโลก มีพันเนตร พันกร พร้อมจะช่วยเหลือ แต่แล้วทำไมโลกนี้ ยังมีคนที่ตกทุกข์ได้ยาก ยังมีการรังเกียจเดียดฉัน มีสงคราม มีการเข่นฆ่าซึ่งกันและกันกระจายอยู่ทั่วไป นั่นก็เป็นเพราะว่า คนจำนวนมาก เอาแต่บูชาพระโพธิสัตว์ แต่ไม่ยอมเข้าถึงหัวใจของพระองค์ เมื่อใดที่เราลุกขึ้นมาศึกษา แล้วจับเอาหัวใจของพระโพธิสัตว์ ออกมาประพฤติปฏิบัติในชีวิตจริง สังคมนี้จะสงบสุขร่มเย็น เพราะหัวใจของพระโพธิสัตว์ คือโลกทั้งผองเป็นพี่น้องกัน และเมื่อโลกทั้งผองเป็นพี่น้องกัน เราก็จะทนเห็นเพื่อนพี่น้องของเราตกทุกข์ได้ยาก โดยที่เราไม่ลุกขึ้นมาอาสาทำอะไรไม่ได้ สังคมของเราดีขึ้น น่าอยู่ขึ้น ก็เพราะบุคคลทอดตนลงเป็นสะพานให้เพื่อนมนุษย์ได้ก้าวข้ามไป เราทุกคนก็สามารถเป็นคนของโลกได้ ขอเพียงแค่เราถือคติ ส่วนไหนก็ไม่ยิ่งใหญ่เท่าส่วนรวม และจงเบิกบานกับการรับใช้เพื่อนมนุษย์ เพียงเท่านี้เราก็กำลังดำเนินอยู่บนหนทางแห่งพระโพธิสัตว์แล้ว องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสสอนไว้ดีแล้วว่า อัตตัถะปัญญาอสุจีมนุสสา มนุษย์ผู้เห็นแก่ประโยชน์ตนเป็นคนไม่สะอาด ดังนั้น พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย พึงบำเพ็ญประโยชน์ทั้งสองด้านให้ครบถ้วน ทั้งประโยชน์ของตนก็ไม่ให้เสียหาย ประโยชน์ส่วนรวมก็ไม่ให้บกพร่อง จึงจะได้ชื่อว่าเป็นบุคคลผู้มีจิตใจสะอาดหมดจด เพราะไม่ถูกความเห็นแก่ตัวครอบงำ สมดังพระปณิธานของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนกในรัชกาลที่เก้า ทรงมีพระดำรัสให้ข้อคิดแด่บุคลากรทางการแพทย์ให้มีจิตอาสาว่า ขอให้ถือประโยชน์ส่วนตนเป็นที่สอง ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง ลาภ ทรัพย์ และเกียรติยศจะตกมาแก่ท่านเอง ถ้าท่านทรงธรรมแห่งวิชาชีพไว้ให้บริสุทธิ์ พวกเราพุทธศาสนิกชนก็สามารถเป็นจิตอาสา ด้วยการเสียสละทุ่มเทกำลังกาย สติปัญญา ความสามารถ และกำลังทรัพย์ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันด้วยน้ำใจไมตรี มีปิยวาจาที่ให้กำลังใจกันอย่างสม่ำเสมอ นั่นเพราะคุณธรรมของจิตอาสาขับเคลื่อนด้วยคุณธรรมสี่ประการได้แก่ ประการที่หนึ่ง ทาน คือการให้เพื่อคลายความตระหนี่ สิ่งของมีแบ่งปันด้วยการเสียสละ ประการที่สอง ปิยวาจา เอื้อนเอ่ยวจีมาจากหัวใจ พูดออกไปแต่คำดี มีไมตรีไพเราะสนอหู ประการที่สาม อัตถจริยา อย่านิ่งดูดาย มีความหมายช่วยกันไม่ให้หม่น ทำประโยชน์ช่วยกันทุกผู้คน ประการที่สี่ สมานตตา ประพฤติดีแต่ต้นจนปลาย สม่ำเสมอใจกาย ละเว้นมานะถือตัวมาลาย ชาวโลกนั้นสรรเสริญยินดี ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน เศษแก้วในทะเล ขัดเกลานานเข้า ยังกลายเป็นแก้วทะเลมีค่าน่าสะสม เศษคนในทะเลสังคม ขัดเกลามากเข้า ย่อมกลายเป็นแก้วทรงคุณค่าในมหาสมุทรแห่งพุทธธรรม มือที่สวยที่สุด คือมือที่ฉุดดึงผู้ที่ล้มให้ลุกขึ้น ปากที่สวยที่สุด คือปากที่พูดด้วยความรักและเมตตา พระศักดิ์ศรีมีอยู่ทั่วทิศ แต่พระศักดิ์สิทธิ์มีเพียงทิศละองค์ พระศักดิ์สิทธิ์เพราะจิตใจประดุจดังพระโพธิสัตว์ บำเพ็ญบารมีให้เต็มปรมัตถ์ด้วยเมตตาและมหากรุณาเป็นปุเรกจาริก ปรารถนาให้เพื่อนมนุษย์พ้นจากความทุกข์ยากลำบาก ทั้งทางกายภาพและจิตใจให้อยู่เย็นเป็นสุข ดังบทประพันธ์ที่ว่า ชีวิตจะมีค่า จิตอาสาทำหน้าที่ สร้างสุขประโยชน์มีเป็นศักดิ์ศรีพาเชิดชู จากวัดไปสู่บ้านหลายเรือนชานมารวมหมู่ สัมพันธ์กันทุกผู้สังคมอยู่สุขสำราญ อาสาเริ่มจากตนย่อมส่งผลจนก้าวหน้า สังคมสมสูงค่า ชาติวิไล ไทยร่มเย็น